ทอดไข่เจียวใส่หอม แล้วก็ใส่แหนม เจียวเล็กน้อย อีกแล้วครับ เอาแบบไม่ไหม้เลยครับ ไม่ไหม้เลย มันจะเป็นตาแซ่บของมันเอง กำลังรีดน้ำมัน ไล่น้ำมันอยู่ครับ เอาแบบไม่ไหม้เลยครับ เหลืองๆ เลยครับ เอาแบบดูดีฝั่งเดียวพอ แล้วก็ใส่จานพร้อมเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทอดไข่เจียว ใส่หอม ใส่แหนม พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ จัดไป